ส่วนฉันจะทำอันนี้ก็คือ thread นะครับ ซึ่ง thread เนี่ยนะครับ สามารถที่จะเอาไปทำงานไป run
เราจะทำตามสัญญา
มาแล้วคนดังมาเต็มเลยนะครับเกม New Well นะครับ
ขอเวลา อีกไม่นาน
โอเคฮะคนดังจริงๆ channel นี้นะครับ thread นะครับอ่ะพูดถึงเรื่อง thread ต่อนะครับ thread บอกว่า พี่สร้าง thread ขึ้นมานะครับ พี่ก็บอกว่าเฮ้ย จัดการให้หน่อยสร้าง thread ขึ้นมาแล้วนะครับ ตัว Windows นะครับ หรือ OS นะครับ ก็จะไปอ๋อเอา thread มาเดี๋ยวเราไปวางไว้บน core ใหม่ให้นะครับ ก็คือปกติแล้วเนี่ยโปรแกรมหลักกับตัว thread เนี่ยนะครับ มันไม่ควรที่จะอยู่บน core เดียวกัน เพราะว่ามันจะแย่งกันทำงาน CPU มีแค่ตัวเดียวครับ แต่ว่าสลับกันทำงานแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยช้าลงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเอา thread ตัวนี้นะครับ ไปไว้บนอีก core หนึ่งนะครับ ให้อีก core หนึ่งช่วยงานไอ้ core นี้ core นี้คำนวณ core นี้รับ login นะ อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่า core มันไม่พอไง สมมติยุคแรกเรา run หลายโปรแกรมมากเลย เรามี2 core นะครับ มันก็เกิดปัญหาตีบตันอีกแล้วนะครับ แย่งกันใช้นะครับ อุ้ยอันนี้ขอหน่อย ขอใช้ก่อน ขอใช้ก่อนนะครับ แย่งทรัพยากรกันนะครับ ก็ทำให้เครื่องช้าอีกนะครับ นั่นก็เลยเป็นที่มาของเทคโนโลยี Hyper Threading นะครับ Hyper Threading Hyper Threading คืออะไร คือแบ่ง core หนึ่งออกเป็น 2 อัน ทำให้รู้สึกว่าเหมือนมี core เพิ่ม แต่เขาก็มีเทคโนโลยีหลากหลายที่จะแบ่งการใช้งาน core นั้นนะครับ ระหว่าง core จริงกับ Hyper Thread นะครับทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ มันเร็วขึ้น ได้ผลมากนะ ได้ผลมาก เพราะว่าคือพี่ทำงานวิจัยเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ ก็บางทีถ้าเกิดเครื่องที่ไม่มี Hyper Thread งานวิจัยพี่ไม่ run เลยเว้ย มันแย่งกันใช้นะครับ แต่ว่าพอมี Hyper Threading ปั๊บ โอเค run สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ
เราจะทำตามสัญญา
Strike เหรอ
ขอเวลาอีกไม่นาน
นี่ใช่ อะไรนะ มิสสไตร์หรือเปล่าครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เรารู้จักกันนะครับขอบคุณมากนะครับ กี่บาทวะ แม่ง ให้แค่นี้เอง 10 บาทไอ้ห่า รู้จักกันแบบนี้ต้องเป็น100ดิฮะอ่ะ มาต่อนะครับ ต่อนะครับ ใน CPU มีหลายอย่างครับ มีหลายหน่วยมาก หน่วยประมวลผลเนี่ยครับ พอประมวลผลพอมันต้องคิดปั๊บ มันก็จะมีหน่วยย่อยอีก ไอ้นี่เอาไว้คิดบวกเลขธรรมดา อันนี้เอาไว้คิด logic อันนี้เอาไว้คิดเลขทศนิยมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีหลายหน่วยมากข้างในเนี่ยนะครับ หลายๆ core ก็จะมาแบบเฮ้ยขอใช้หน่อยดี อันนี้ว่างหรือเปล่าอะไร เอางี้ละกัน <laughs> ไปเรียน computer engineer หรือไม่ก็ computer science นะครับ วิชา computer architecture นะครับ เดี๋ยวพี่ไม่อยากจะพูดมันจะลึกไปนะครับ RAM แต่ละเวอร์ชันต่างกันยังไงนะครับ DDR1 DDR2 DDR3 DDR4 หรือ GDDR5 GDDR3 นะครับ Google ครับ <laughs> Google เพราะว่าคือบางรุ่น generation พอเปลี่ยนรุ่นเนี่ยมันเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ RAM DDR3 นะครับ มี DDR4 กับ DDR3 ใช่ป่ะ หลายคนก็จะคิดว่า DDR4 ตอนนี้เร็วกว่า เพราะมันแพงกว่ามาก แพงกว่าเยอะเลยนะครับ แต่จริงๆ แล้วตอนนี้ DDR3 ยังเร็วที่สุดอยู่นะครับ DDR4 เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ แต่ว่าเขายังมันสามารถทำได้มากกว่า แต่ว่ายังคนเขายังทำกันไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็เลย DDR4 รุ่นใหม่ๆ ยังไม่แรงเท่า DDR3 ตัวท็อปนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่า DDR4 ก็จะเปลี่ยนข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างนั่นนู่นนี่
เราจะทำตามสัญญา
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน
มาทั้งทักษิณมาทั้งประยุทธ์เกฟนะครับเอามากันให้หมดเลย มากันให้หมดเลยนะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
บารักโอบามา ครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะ ไหนกลุ่ม Extreme PC ชมรมนักแต่งคอมพิวเตอร์เขาบอกว่าพี่มั่วเรื่องฮาร์ดดิสก์มั่วเรื่องอะไรอ่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามั่วก็ลองบอกมาแล้วกันนะครับ เพราะว่าในคลิปบางอย่างที่สอนไปก็คือทำให้มันง่ายนะครับ แทนที่จะมาอธิบายแบบว่าเป๊ะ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 นะครับ ก็จะเลือกที่จะอธิบายให้มันง่ายดีกว่านะครับ คือมันไม่ถูก คืออย่างเงี้ยจะโดนบ่อยมากเลย พวกเซียนนะครับ จะชอบมาคอมเมนต์แบบว่าทำไมคุณไม่บอกอย่างนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น คุณว่าจริงๆผมไม่รู้หรอ ผมแค่ต้องการที่จะแบบอธิบายนะครับ ให้กับคนที่ไม่เข้าใจเลยเนี่ยนะ ฟังแล้วเข้าใจได้ในครั้งเดียวนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาจะว่ามั่วก็ช่างเขาแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์เบื้องต้น สมมุติว่าใครแบบยังไม่รู้นะครับ มาฟังก็อ๋อประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากรู้ลึกไปหาเพิ่มนะครับ ไปหาเพิ่มได้นะครับ อ่ะนะครับ คนดังมาเต็มเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ อ่ะ ต่อมาเรื่องอะไรอีกนะเบอร์ เฮ้ย เบอร์ โอ้ โอเค เรื่องอะไรอีก แรม ฮาร์ดดิสก์ อะไรอ่ะ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา
อันนี้มันตัวเราเองนี่หว่านี่มันชื่อเรา
อีกไม่นาน
<laughs> ขอบคุณครับ มาทีละ10 บาท 20 บาทครับ อ๋อ teraflop คืออะไรครับ teraflop คืออะไรครับอ๋อคำนี้จริงๆจริงๆไม่อยากสอนเรื่องนี้นะ แต่ว่ามีคนถามมานะครับอ่ะมาเรามาดูกันดีกว่านะครับ teraflop คืออะไรครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ พี่วิจัยอยู่นะครับ teraflop นะครับ tera อันนี้เป็นหน่วยเหมือนกับเมกะกิกะ tera นะครับก็เหมือนกับเทราไบต์อ่ะนะครับเทราไบต์นึกออกไหมเทราไบต์ เทรากรัมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น teraflop ทีนี้ flop มันคือหน่วยของอะไรนะครับ flop มันคือ floating point
เราจะทำตามสัญญา
บินลาเดน
ขอเวลา
ตายไปแล้ว
อีกไม่นาน
ยังมาบริจาคอีกตั้ง 5 บาท 5 บาท floating point operation จริงๆ flop เขาจะเขียนอย่างนี้นะ flop per second นะครับ คือใน 1 วินาทีเนี่ยนะครับ สามารถที่จะคำนวณ floating point ได้ กี่ตัว floating point คืออะไร คือเลขทศนิยมนั่นเองนะครับ ยิ่งโปรแกรม ยิ่งคอมพิวเตอร์ตัวคือเป็นหลัก flop เนี่ยนะครับ เป็นหน่วยที่ใช้ในการวัดความสามารถในการ คำนวณของคอมพิวเตอร์นะครับ ใครแรงไม่แรงเจ๋งไม่เจ๋งเนี่ยนะครับ วัดกันมานะครับ วัดกันมานะครับ flop ก็คือ เวลาสมมติซูเปอร์คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มาใช่ไหมจะรู้ได้ไงเครื่องไหนเร็วกว่านะครับเขาก็จะเอาโปรแกรมไป run นะครับ ก็คำนวณมาว่าเครื่องของคุณ มีความเร็วกี่ flop มีความเร็วกี่ flop นะครับ สามารถคำนวณ floating point เนี่ยได้กี่ตัวภายใน 1 วินาทีนะครับ teraflop นะครับก็คือ เท่าไหร่อ่ะ พันพันล้านก็คือล้านล้านป่ะนะครับ1ล้านล้านครั้ง ต่อ 1 วินาทีนะครับ ใครที่มีถึง teraflop ก็น่าจะเป็นหลักซูเปอร์คอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับที่ใช้กันอยู่เนี่ยจะประมาณ 10-40 gigaflop นะครับ ใช่ป่าวะ จำไม่ได้จำเลขไม่ได้แล้วอะแต่ที่แน่ๆคือ iPhone เนี่ยจะประมาณ 5-7 gigaflop นะครับ เป็นหน่วยวัดความแรงของเครื่องนะครับ เป็นหน่วยวัดความแรงของเครื่อง อย่างเครื่องหรือไม่น่าอาจจะเป็นหลักร้อยอาจจะเป็นแบบ ใช่ป่าวะ คืออย่างเครื่องที่พี่ใช้ทำงานอยู่ มันคือพี่ได้ประมาณ เท่าไหร่วะ
เราจะทำตามสัญญา
ประมาณนี้แหละนะครับ โอบามานะครับ
ขอเวลา
โอบามา 5 บาท
อีกไม่นาน
มา2รอบมา2รอบแล้วโอบามานะครับ อ่ะประมาณนี้คอมพิวเตอร์บ้านเราประมาณนี้โอเคไหมคอมที่พี่ทำงานอยู่ก็จะประมาณ อาจจะประมาณ400ถึง500 gigaflop นะครับ ก็คือพี่ทำงานกับพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ทำงานกับเครื่องที่เร็วที่สุดนะครับเครื่องเร็วที่สุดก็จะประมาณ2 teraflop อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันเป็นหน่วยในการวัดความเร็วนะครับ อ่ะ น้องโอเคโอเค ต่อมาน้องถาม ว่า10 เมกทำไมโหลดได้ประมาณ1เมกะไบต์ต่อนาทีนะครับเพราะว่า เน็ต10 เมกเขาไม่ได้หมายถึง10เมกะไบต์ครับเขาหมายถึง10เมกะบิตครับ10เมกะบิต น้องจำได้ไหมว่า1ไบต์ เท่ากับ8บิต ดังนั้น10เมกะบิต เท่ากับกี่ไบต์ ก็หาร8ครับ10หาร8ได้เท่าไหร่น่าจะได้ 1.25 ป่ะ 1.25 ดังนั้น10เมกะบิตเท่ากับ 1.25 เมกะไบต์ โอเคไหมแล้วน้องบอกว่า ความเร็วเน็ตเนี่ยมันคือ เมกะบิตต่อวินาทีใช่ป่ะ เราก็จะสามารถโหลดได้ 1.25 เมกะไบต์ต่อวินาทีที่ความเร็วเต็ม speed เข้าใจยังครับ เข้าใจแล้วนะ ใช่ครับถ้าเกิดยิ่ง gigaflop มากนะครับยิ่งแรงครับ อ่ะ โอเค
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอบคุณครับสตีฟ จ็อบส์ ผมขอ iPhone รุ่นต่อไปได้ไหม
เราจะทำตามสัญญา
เฮ้ย
ขอเวลา
โอ้โหนี่ไม่ใช่บุคคลธรรมดาแล้วครับพระเจ้าก็มานะครับเนี่ย
อีกไม่นาน
สุดยอดจริงๆนะฮะ สุดยอดมากนะครับ อ่ะ โอเค อยากให้พูดเรื่องควอนตัมใช่ไหม ควอนตัมนะครับคืออะไรนะครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าใครมาดูแต่แรกนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ว่าจริงๆแล้วคอมพิวเตอร์มันคือ0กับ1ครับ มีเปิดกับปิดถูกไหมมีแค่2 state นะครับ on กับ off นะครับ0กับ1ด้วยเลข0กับ1เนี่ยเราสามารถสร้างอะไรได้หลาย ๆ อย่างที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีในการสร้าง 0.1 ในการสร้าง 0 กับ 1 เนี่ยนะครับ ก็คือซิลิคอน ทรานซิสเตอร์ซิลิคอน ซึ่งเป็นเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ป้อนไฟฟ้าให้เขา 0. ซิลิคอน active ที่ 0.7 โวลต์นะ 0.7 โวลต์นะครับ 0.7 โวลต์ ถ้าเกิดคุณป้อนไฟ 0.7 โวลต์ให้กับซิลิคอน มันก็จะนำไฟฟ้าทันที ก็จะกลายเป็น 1 ถ้าเกิดป้อนต่ำกว่านี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น 0 ก็คือ ปิดนะครับดังนั้นใช้หลักการป้อนไฟฟ้าง่ายๆนะครับ ให้กับซิลิคอนทำให้เกิดเลข 0 กับ 1 ขึ้นมา เป็นบิต 0 กับบิต 1 นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ควอนตัมคืออะไรครับ ควอนตัมมันไม่ง่ายงั้นแล้วสิ ควอนตัมมันจะเป็นอะไรที่ใหม่มาก เพราะว่า ควอนตัมมันไม่ได้มีแค่2 state แล้ว0กับ1เนี่ย มันจะเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างในวงการคอมพิวเตอร์ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสำเร็จนะ เขาบอกว่ามันจะเร็วขึ้น ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าควอนตัมมันไม่ได้มีแค่0กับ1ครับ มันจะมี0กับอะไรตรงกลางระหว่างกลางด้วย state นะครับ แล้วซึ่งมันมีหลายอย่างมาก ควอนตัมมีหลาย state ปุ๊บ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  ซึ่งพี่ก็ไม่รู้อะไรมากมายนะ แต่ว่ามันก็น่าสนใจดีนะครับ เขาก็คือควอนตัมได้พูดกันมา 5-6 ปีแล้วป่ะ ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ เทคโนโลยีที่น่าสนใจมากกว่า คือควอนตัมเนี่ยคือเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ คือไม่ได้เปลี่ยนวัสดุนะครับ คือเปลี่ยนการคำนวณของคอมพิวเตอร์ไปหมดเลย เปลี่ยนเหมือนกับโมเดลใหม่หมดเลย quantum computing นะครับ แต่ว่า